สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Autometer series Autogage นะครับ รหัสตัว 233904 นะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ ตัวนี้ 10,000 รอบนะฮะ เข็ม ปรับตั้งเตือนได้ปกตินะครับ ปุ่มหมุนได้ปกติ shift light ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ต้อง on สวิตช์ยังไม่สตาร์ท สามารถหมุนตั้งรอบได้เลยนะครับ ว่าให้ shift light ตั้งเตือนที่กี่พันรอบ ขออนุญาตไว้รอบต่ำๆสัก 3,000 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของ shift light นะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ รอบตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 1,000 รอบนะครับ รอบรถก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 รอบรอบตรงนะครับ ดูการทำงาน shift light นะครับ เมื่อสักครู่ตั้งเตือนไว้ 3,000 รอบนะครับ โอเคครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้เป็นแนคอนะครับ เวลาปรับตั้งไม่มีปุ่มเช็คนะครับ ใช้วิธีการดับเครื่องครับ แล้วปรับตั้ง ได้ต่ำสุดถึง 100 รอบนะครับ ขออนุญาตลงมาสัก 2,000 รอบนะครับ เดี๋ยวดูการทำงาน shift light ใหม่นะฮะ2,000 รอบตรงนะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบรถก็ 2,000 รอบตรงนะครับ โอเคครับทำงานปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ